สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะมาอัปเดตแปลงที่ดินบ้านสวนคลองสิบค่ะกม ห้าจุดห้า หนองเสือปทุมธานีค่ะ ซึ่งเราจะทำการเปิดขายในเสาร์ยี่สิบหกนี้ค่ะ เวลา สิบโมงเช้านะคะ เราจะเปิดให้ทุกท่านได้เข้าชมที่ดินของเรานะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่ที่แปลง เอ ยี่สิบแปด นะคะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะเปิ้ลจะรีวิวตั้งแต่ เอ ยี่สิบแปด จนถึง เอ สามสิบสอง นะคะห้าแปลงนี้เขาจะมีจำนวนตารางวา หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะทั้งหมด ห้า แปลงค่ะเขาจะอยู่ติดกันหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะ ซื้อผ่อนก็ผ่อนกันยาวไปเลยค่ะ สาม ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงอ่ะเปิ้ลลืมบอกค่ะว่าฝั่งด้านนี้ของแปลง เอ ยี่สิบแปด นะคะเขาจะติดกับชุมชนติดกับบ้านคนที่มาอาศัยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ นี่เขาเรียกอะไรนะท่อประปาหมู่บ้านอ่า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะโซน เอ ยี่สิบแปด เนี่ยค่ะ จะติดหมู่บ้านคนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนค่ะโฉนดเราพร้อมมากค่ะ แล้วก็ซื้อผ่อนผ่อนกระยาวไปเลยค่ะ สาม ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะถ้าวางเงินดาวน์โปรโมชั่นพิเศษสุดๆในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วางเงินดาวน์แค่ สามหมื่น บาทเท่านั้น เราให้ท่านวางเงินดาวน์แค่ สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ทำสัญญาท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ที่ดินของเราได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็เลยบอกเลยว่าไฟฟ้าน้ำประปาคูระบายน้ำนะคะ แล้วก็ดินถมเรียบร้อยแล้วค่ะถนนคอนกรีตนะคะ กว้าง สิบสอง เมตร แต่นี่คือ เอ สามสิบ นะคะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ เอ สามสิบ นะคะ เนี่ยค่ะ เดินตามเปิ้ลมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปชมจนถึง เอ สามสิบสอง นะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ติดกัน ห้า แปลงเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ การเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายนะคะ มาทางเส้นรังสิตนครนายกก็ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ ห้า กิโลครึ่ง อันนี้ เอ สามสิบเอ็ด นะคะ หกสิบสองจุดห้า เหมือนกันนะคะ ที่ดินของเรานะคะจะเริ่มที่ราคาแปลงละ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง เก้าแสนห้าหมื่น นะคะ แต่ละแปลงราคาจะไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้นะคะ โซน เอ ด้านหลังจะติดบ่อปลาค่ะ ด้านหลังจะติดบ่อปลา ท่านจะได้รับความธรรมเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ แล้วก็โซน เอ นี่ข้างหน้าเขาจะหันไปทางทิศใต้นะคะสำหรับโซน A แปลงนี้คือ เอ สามสิบสอง นะคะ เอ สามสิบสอง ค่ะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะเปิ้ลรีวิวตั้งแต่ เอ ยี่สิบแปด จนถึง เอ สามสิบสอง นะคะ ซึ่งเขามีเนื้อที่เท่ากัน แล้วก็อยู่ติดกันนะคะ อยู่ใกล้บ้านของผู้คนมาอาศัยอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก ห้า กิโลครึ่งนะคะ อยู่ใกล้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สองจุด หนึ่งจุดสอง กิโลนะคะ อยู่ใกล้กับบริษัทที่ดินสวยแปดของเราค่ะ ฐานที่มั่นของเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองเสือนะคะ เพียงแค่ สอง กิโลค่ะ ทุกท่านวันนั้นค่ะมาเยี่ยมชมที่ดินสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบริษัทของเราได้เลยนะคะ บริษัทที่ดินสวยแปดแปดนะคะ อยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอหนองเสือ แล้วก็ สถานีตำรวจเพียงแค่ สามจุดห้า ค่ะเซเว่น สามจุดหก นะคะโลตัส สามจุดเจ็ด นะคะไปรษณีย์ สองจุดเก้า ค่ะ ตลาดเจริญกัน สี่ กิโลค่ะ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคะสำหรับที่นี่ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียน ใกล้สถานีตำรวจนะคะ ท่านจะไปตรงไหนก็ใกล้หมดสะดวกสบาย perfect แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ คุณภาพดีๆ สิ่งแวดล้อมแบบดีๆ แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะที่นี่ perfect สุดในอำเภอหนองเสือนะคะ ที่ดินเรานะคะถมไว้แล้วค่ะ สร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้เลยค่ะนะคะเหมาะที่จะปลูกบ้านที่อยู่อาศัยซื้อเป็นกำไรซื้อเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานได้เลยนะคะ ของขวัญที่ท่านให้กับคนรักนะคะ ให้เป็นเงินทองก็หมดไป ให้เป็นที่ดินสักหนึ่งแปลงนะคะมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในอนาคตนะคะเปิ้ลบอกเลยว่าสาธารณูปโภคที่นี่ครบครันมาก พร้อมมาก พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ท่านพลาดไม่ได้ค่ะสำหรับที่ดินแนวนี้นะคะ ซื้อสดทุกแปลงโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ แถมเราให้ท่านผ่อนได้ด้วยนะคะรีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะเบอร์โทรเปิ้ลนะคะศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะรบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาพบกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะคะ ให้ทุกท่านเข้าชมที่ดินนะคะ ยี่สิบหก เราเปิดจองนะคะ สิบโมงเช้านะคะ โปรโมชั่นวางกระดาษแค่ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help.